ชื่อออมเนียนะครับ ชื่อร้านสหมือถืออยู่จังหวัดกรุงเทพ เกิน 15 ปีแล้ว ผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างง่ายนะ ผมเข้าใจได้แค่อายุแค่ 14 เอง เข้าใจได้ก็น่าจะง่ายแหละ เขาบอกว่าเห็นมาจากออนไลน์ แล้วก็มาบอกผมต่ออีกทีหนึ่งแล้วก็มากันเลย ทำเกี่ยวกับ iPhone ได้ด้วย แล้วบริษัทอื่นมันทำได้แค่แบบ Android อะไรอย่างนี้ก็เลยเลือกมาดู ช่วยเพิ่มจุดแข็งในการปิดการขายในร้านผมได้มากกว่าร้านอื่นๆ ค่อนข้างที่จะเร็วมากเลย แป๊บเดียวทำได้เลย ง่ายด้วยครับ ถ้าผมเป็นลูกค้าก็รู้สึกว่ามันสะดวกดีง่ายรวดเร็ว พกบัตรประชาชนใบเดียวผ่อนได้เลยเงี้ยก็โอเคเลย FastFone365 ช่วยเพิ่มยอดขายให้กับร้านได้แบบ fast